สวัสดีครับมาพบกับตัวรถซิ่ง ตัวนี้ใหม่หมด ยางใหม่หน้าหลัง ยางล่องคู่ ยางหลังแทรกเตอร์ขอบ 16 ก้างปลาสวยๆ อย่างนี้เลยครับ โช้คเป็นสภาพใหม่ที่พร้อมใช้งานบรรทุก คันทอยหน้าก็แต่งสวยๆ มีกระจกมองหลัง เพิ่มความสวยงามตัวนี้มีสตาร์ทมือด้วยนะครับ เป็นเครื่องคูโบต้าตัวใหม่ด้วยนะครับ ราคาที่แจ้งไว้คือ 168,000 บาทนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นบางคล้าซีเกียร์เพลาใหญ่ใหม่ล่าสุดเปลี่ยนระบบซีลใหม่ ทนกว่าเดิม แข็งกว่าเดิม รับน้ำหนักได้มากกว่าเดิม ไต่ภูเขาได้ชันๆ ได้อย่างสบายใจ ราคาตัวนี้พร้อมแบตเตอรี่พร้อมระบบสตาร์ทมือเรียบร้อยนะครับ 168,000 บาทเท่านั้นเองครับ ตัวนี้ 14 แรงคูโบต้าสวยๆเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรถซิ่งนะครับ ที่ใช้ในการบรรทุกขี้ยางในจังหวัดเลย ในจังหวัดหนองคาย ในจังหวัดบึงกาฬก็จะใช้ตัวนี้ในการบรรทุกเพื่อที่จะขนขี้ยาง มีขนอ้อยบ้าง ขนหลายอย่างครับ แต่หลักๆก็คือใช้ในการบรรทุกไปทำไร่ทำสวนนั่นเองครับ ตัวนี้พร้อมการทำงานสวยๆ งามๆ อย่างนี้ให้กับพี่น้องได้เยี่ยมชมได้เอาไปใช้งานกันครับ พร้อมส่ง 168,000 บาท พร้อมเครื่องยนต์คูโบต้า14 แรง ระบบสตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทโดยไดสตาร์ทนะครับมือหมุนนะครับ ไม่ใช่ใช้มือหมุน ใช้กุญแจบิดสตาร์ทนั่นเอง แบตเตอรี่ใหม่ FB สวยๆ งามๆ ระบบเบรกใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้บางคล้า4เกียร์ใหม่นะครับ เป็นระบบเฟืองเกียร์รุ่นใหม่ชุบแข็งเหนียวแล้วครับทนทานบรรทุกได้อย่างสบายใจแน่นอน สนใจติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรครับ 0981471267 ขอบคุณครับ